น้ำไปก่อนที่ละใส่เบรกอะ
เออโอ้นั่นตัวอีแจ๊กนั่นทีลือก็เงี้ยเหล็กเนี่ย ออกจาก
อ๋อแล้วนะ
เอาน้ำมันใส่เนี่ยหมึงเผานั่นน่ะ
อนาคตนะ
เขาแก๊สตัวสนิมลูกออกเป็นคู่คู่ เอาแบงค์ต่ออีก ต่อบนล่างบนล่างอ่ะแบงค์บนล่างบนล่าง
ออกแล้ว
การงัด
นี่แหละมันจะมาเจียตรงดุมร้อนเนี่ยอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสำเร็จแล้ว
ติดเบรก
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
เจียอีกบ่
การงัดเนี่ย
นะแบงค์นี่ไงมันติดเบรกขึ้นมาล่ะติดแค่เบรกไงมันเลยไม่ออกไง แต่ถ้ามันจะไปงัดเบรกนี่เฮียก็เบรกหัก มันงานงอกเข้าไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกียร์อีกแล้วตอนเราถูกเกียร์เก็บแล้ว
เจียอีกเหรอ
หัวหน่อยกัน
เจียอีกว่ะแบงค์
ต้อง